คือเรื่องมันก็มีประมาณนี้แหละครับ คือมีอยู่วันหนึ่งก็ ผมก็ได้เกิดมาที่ไหนเนี่ย โอเคขอสวัสดีท่านครับตอนนี้ผมรายการ Yurikung นะฮะตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะฮะตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟ อะไรวะ เอ็ม ซี เหมียวเหมียวเหมียวทักอย่างนะครับโอเคเย่ ก็ย้ายบ้านแล้วนะครับเสียงนกเสียงเมาส์เสียงห่าอะไรเต็มเลยมอไซค์ก็ไร้มารยาทมาก ครับก็ ผ่านบ้านกูอีกแล้วอีเหี้ย กลางคืนยิ่งกว่านี้ครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกก็เคฟไปลุยเซิร์ฟนี่กันเลยดีกว่าครับก็ผมเล่นจน ใกล้เทพมั้งดูดาบดิ ของที่นี่รู้สึกของที่นี่ปล่อยง่ายมากเลยนะดูดาบที่ผมแลกมาเป็น ดาบอัศวินแห่งไฟใช่ป่ะ ใช้ท็อต ดาบ diamond มีแจก ใช้ท็อต ประมาณใช้ใช้สี่สิบห้าอันครับก็ spawn ตอนแรกเกิดมาก็อยู่เนี่ยแหละครับเกิดมาแจกโพฐานนี่นะครับฐาน เหมือนนี่อะไรนะ อยู่ไหนเอ่ยคุณมูนอ่า มีโพฐานนี้นะครับก็เย่ไปที่บ้านกันดีกว่าครับ ไม่ไม่เกี่ยว เอาไว้เล่นเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟนี้เอาไว้ดูพิกัดโอเคเดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อน ครับ โอเค ครับก็มาถึงที่บ้านอุ้ยชิดชนถึงที่บ้านกันแล้วนะครับก็ผมบ้านผมใช้โพเพชรอยู่สองสามอันนะ <coughs> ถือว่า ฐานะก็อยู่ประมาณว่า อะไร แบบคนหน้าตาดีอยู่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงจัดของเออลืมบอกผมเป็น ซื้อเซิร์ฟนี้มีใช้เงินในเกม หนึ่งพัน แล้วเป็น S member ได้เลยนะมันบินได้ <laughs> ก็สร้างเนี่ยครับตังซื้อไม้มีแจกก็ซื้อซื้อซื้อตอนนี้ทำห้องเก็บของอยู่ยังไม่เสร็จเลยเลย ฐานะก็น่าจะ รวยอะไรควยรวยรวยพอควรนะครับก็ ไดมอนด์ก็ยังน้อยๆอยู่เลยอะ เดี๋ยวอ่ะ อ่าชิบหายไดมอนด์กว่า นี่ไงไม่ไม่ใช่สี่เม็ด แป๊บแป๊บผมว่าต้องมีอะไร นี่ไงยี่สิบแปดเม็ดครับ ก็ วันนี้ทำอะไรดีเอ่ย เอ่อบินนี่ผมไม่ได้ใช้ fly นะผมใช้นี่เดี๋ยวโชว์เลย F L L Y fly นี่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวตาย <laughs> ก็คือใช้เปิดเป็น S member อ่ะ อืม ก็เออเดี๋ยวก็จะใช้ขนแกะไปทำเอ ไอ้นั่นอ่ะไอ้นกเขาจุกรูเงียบหน่อยสิ ต้องปิดเสียงแล้ว ก็เนี่ยเชียร์เชียร์เชียร์ลีเดอร์กูอยู่ เชียร์กูละ เชียร์กูอยู่ไหนวะเนี่ย ช่างแม่งมัน รวยครับ เฮ้ยแต่เขือตอนเนี้ย ซอมบี้ก็ร้อยจากไหนวะเนี่ยไป ขนแกะกำลังนีดเลยครับ นีดมาก บินมาอันหนึ่งอ่ามา ไหลมาเทมา ไหลมาเทมา แกะเวนไหลมาเทมาได้มา สิบสามอันเฮ้ย เคยทำต้นไม้จริงวะไอเนมแน่เลย ที่นี่เนมก็เล่นนะ วางแล้วทุบ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย มีมารยาทมากเลยลูก อ่ะหมดยัง โอเค อืม หายแล้วครับ หน้าดินหายหมดเลย เยสเด้ ก็เดี๋ยวพาไปดูบ้านเนมกันดีกว่าครับไป ถือดาบด้วยเพื่อความเท่ ดาบผม enchant ใน sharpness เจ็ด unbreaking หนึ่งแล้วก็ flame หนึ่งครับที่ขุดมือใหม่ก็ infinity ห้า unbreak สิบครับ อ่ามาถึงแล้วบ้านไอเนม เอ้ยนี่บ้านก้าไม่ใช่ไอ้ก้าก็เล่นอันนี้บ้านไอ้ก้า ก็ เนี่ยครับ วางบล็อกชั้นล่างกูทำเองหมดเลยครับ แม่งไปอาบน้ำครับประจานลงคลิปไอ้สัตว์ ไปดูบ้านเนมกันดีกว่าครับแล้วอยู่บนภูเขานี่เลย เฮ้ย ใช่ปะวะ เขารู้ว่าเขานู้น เขานู้นแน่เลย ไป นี่ไงเจอแล้ว บ้านในเนมครับเว้ย เนี่ยเนี่ยโอตะคุหนึ่งสองสาม ไอ้คุโอตะคุอวยอีกแล้ว เนี่ยครับเตียงหนึ่งจุดเจ็ดบัคเป็นอย่างนี้แหละครับ โคตรเท่เลยสัตว์ ผมเคยเห็นบ้างนะเออมันดีไซน์สวยว่ะ เชดเตียงสองชั้น Sweet Home by โอตะคุหนึ่งสองสามงอ อ่ะ ไม่ได้แอดพูอีกไอวีเฮ้ย โคตรไข่หมาเลยว่ะ ก็ในสามคนนี้ผมรวยสุดนะครับ รวยแต่เขือ นี่ก็อะไรเนี่ยโอตาโอตาคุเออ ทำไมตัวทีมัน เออแก้ได้แก้ได้ ฟึบ โอตาคุ รู้สึกจะเป็นบ้านกบดานมันนะครับน่าจะเป็น เอ่อ อ๋อบ้านก็บ้านนั่นแหละ หลังนี้ไม่ได้ล็อกเลยเลยครับโด มีอะไรขโมยไหมโอ้ ใช่ทางเข้าบ้านโคตรอีพิกอะ อ่ะมีชั้นล่างด้วยอะไรเนี่ย เป็นไงเอ่ย อ้าวลงดันครับช่วยมันขุดเดียว ปุ๊บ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  ระหว่างนี้เดี๋ยวไปดูสปากันดีกว่าครับวู้ โอเคครับดูสปาจบลงไปแล้วนะครับก็ สวยพอตัวนะครับแต่ รู้สึกว่าทำไม ขุดไปขุดมา ทะลุภูเขา ช่างแม่งก็ดี บินไปดูอย่างอื่นดีครับ บินไม่หิวด้วยเอ้ยหิวด้วย เอ้ยแกะแกะ ตาย ตายแน่มึงขนโดอันที่หนึ่ง ขนมอย นี่ขนหมี นี่ขนไม่ต่อด้วยอันตราย ขนหมอ ขนหอ ขนคอ ขนของอะไรขนคอ ขอองอเอ้ยคอองอของอ่านเรียนไทยจบกันเป่า ตรงนั้นมีโขยตรงนี้มันเป็นดันนี่ว่ะ เออลุยซะหน่อย ปับปับปับ โอ้เหล็ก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  นิดมากครับ จะได้รวยๆไง โคผมก็ขุดนะเซิร์ฟนี้มันไม่แจกท็อต ต้องขุดโคใช้เองครับ ประมงรู้จักเปล่าการประมงโค ประมงควายปะ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยครับอยากอยากหาเพื่อนเล่นตอนนี้ อืมอยากหาอยากหา อยากลากคอคนมา cast เกมด้วย เล่นคนเดียวมันเหงาอ่ะ ช่างมันเถอะครับ ก็ นะ ทำไงชาวบ้านเข้าไปโรงเรียนกันวันนี้กูเสือกไม่ไปนี่เออ อืม โอ้ย จะมืดแล้วเหรอวะ ทอดมาหกอันเย็ดแม่ ชึบ โอเคเป็นแค่หลุมเป็นบ่อไอ้ตรงนี้มี ขุดทางให้มันยืนกัน จะได้ขุดเร็วขึ้นเนาะอึ๊บ ถ้าบินรู้สึกมัน speed ขุดเท่าขุดในน้ำอะครับ หรือว่าเร็วกว่านิดหน่อยก็ไม่รู้ มืดแล้วมืดแล้วเย่เย่เย่กลับบ้านไปนอนดีกว่า นอนก็ไม่เช้าหรอกครับ แล้วก็ไม่ save ด้วย ไหนวะ บ้านเนี่ยเป็นสง่าจริงเว้ย มันตั้งซะขาวเลยเฮีย บ้านกูหมดเนี่ยเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่ ชึบ อืม ถึงแล้ว พิกัดนี่เดินมาบ้านเดินได้นะแต่อย่ามาฆ่าม้ากูนะครับ อืมกว่าจะกว่าจะหาไม่ได้เนี่ยมันต้องเสียตังค์ไป เสียตังค์ไปซื้อเท่าไหร่เนี่ยเออเช่ตอนนี้ผมไป spawn ด้วยอ่ะไปดูส ไปดู spawn ฉบับคนเดินกัน เมื่อกี้ฉบับคนบินไปละมา มีแจก เอ เค นะครับแจก เอ เค ฟรีคลิก ก็เป็นไม่ได้เอามา เกาะม้าผมใช้ เอ เค ก็ใช้ เอ เค เป็นเกาะแหละประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ได้อันนี้ก็ที่ซื้อยศสามชั่วโมงนะครับ S member ผมกด S member อะไรวะ เขียนเหลืออยู่ครับ แล้วก็มีตอนนี้ครับนึกหนึ่งชั่วโมงมารับตังฟรีหนึ่งพันครับ ยังไม่รับอีกกู เจริญเจริญ อ่า อยากได้อยากอยากได้วัวมันจะไม่ได้มีขาย ยังไม่มันไม่ขายบูอ่ะบูบูเนี่ยขนแกะเนี่ย ไข่ใครๆก็ชอบอะไรอันละสิบบาท อันนี้เชื่อ ตัก มันอะไรนี่เธอนี่เธอหวานไม่ใช่เหรอ เออ มันก็รวมเซตได้เนี่ย ช่างมันเถอะ อืมก็ประมาณนี้ครับก็ นะ <laughs> นี่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขอพรครับ ผมก็มาขอนะได้เนี่ย เยอะเลย ก็อีกหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบสามวิเอ้ยยี่สิบสามวิยี่สิบสามนาทีครับ เล่นก็นานพอควรครับเซิร์ฟนี้ มันไม่มีอะไรทำครับ กุ๊กกุ๊กนกร้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊กอีกแล้วอันนี้ผมเดาแอดมินใช้คำสั่ง spear ผมก็เคยทำแล้วก็เอาสารลงทุนนะเอาเนี่ยมาแปะข้างบน อันนะ นี่ครับที่ผมไปซื้อมาที่ผมมาซื้อมาครับ จอด เสียงเสียงหายอะเสียงสูงนะครับเสียงสูงผมชอบเสียงหายอะ ไอ้นี่เชดครับ อันนี้ก็เก็บของครับอืม เกาะม้าเกาะ diamond สามร้อยเองเหรอวะ สองอันเลย ตังเหลือ สองพันเจ็ดครับ นี่แครอท saddle name tag แล้วก็นะ ที่ตรงนี้ขายแร่ครับแร่ที่ผมขุดอยู่นั้นผมไม่ได้ซื้อนะผม หาเองนะ อืม ตรงนี้เป็น คืออะไรอ่ะ อ๋อคล้ายๆว่าเป็นตัว set quest ป่ะ เออเดี๋ยวไป พี วี พี ซะหน่อยดีกว่า เห็นของแล้วอยาก ดูของผมดิ พร้อมจิ้มชาวบ้านขนาดไหน มา ปึ๊บ อ่ะเสียงมาละ นะครับ ความเจ็บคอเป็นที่หนึ่ง ทับวาร์ปวาร์ปไปเลยครับวาร์ปวาร์ปปั๊บ ที วี นับวาร์ป พี วี พี ป่ะวะ ปั๊บ พี วี พี อ่ะจริงด้วย อ่าห้ามบินใน พี วี พี งดใช้ของอย่าให้เห็น อะไรเนี่ยอย่าให้เห็น score kill อยากเห็น score kill ทับ ไอ บี ไอ บี เอช ไอ ดี อี บี เอช เสร็จแล้วกดแท็บ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจขึ้นมาเลย อ้าวเห็นแค่ M แล้วเหรอวะ อ้าวทำไมกูยังบินได้อยู่ ไม่ได้เอาบินออก นั่นไฟล์ disable โอเคแล้วก็ไม่มีแอปสปาเดียว อันนี้เป็น member ป่ะวะ เออเป็น เอ็ม เอ็ม อ๋อถ้าอยู่ในนั้นจะเป็นใน member ธรรมดาครับ ออกมาข้างนอกแล้วก็ทับ fly เอ้ย fly fly ก็ fly เลยวะแล้วก็ fly เลย fly แบบ fly อะ นี่เป็นก็นั่นแหละครับอันนี้ก็ล่าบอสนะแล้วข้างล่างมีบอส คนสันดานดีอะ เออตาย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  อืมช่วยช่วย อืม อืมเออต้องตายสักรอบเหรอตบคนได้ปะเอ้า พี พี ให้ห้าบอส ชาตินี้ก็ไม่ตายครับปล่อยมันตีไปเถอะเดี๋ยวค่อยมาลาด มันขึ้นเตือนอยู่นะว่าเลือดบอสเหลือสามร้อยแล้วก็ ลาดช็อต อันนี้เราไม่ธรรมดาเฮียกูตบตบหนึ่งทีเลือดเหลือห้าก็นึกว่าเฮ้ยดาบแรงเว้ย ห่าเอ้ย โคตรไข่หมาเลยวะ ซอมบี้บิน อันนี้มีอะไรอีกเอ่ย ปรับใบผมปรับแสงเยอะสุดยังวะ ใบนี่ละเออ แอดมินไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่บอสบอสบอสโหดบอสโหด เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไม่ได้น้ำยาอะไรมาด้วยดิ โอ้ยยังไม่ได้ผสมยานั่นเลยอะ เออ บอสนี้น่าจะดอกของดีกว่าเนาะไม่เคยฆ่าบอสได้สักรอบเลย โอ้ยร้อน ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงเหลือเกิน ร้อนแรงเหลือเกินร้อนแรงเหลือเกินเอื้อ โอ้โคตรไข่หมาเลยว่ะ แม่ง แอดมินไปปล้นชาวบ้านอีก เหมียวคาร์ดกับเหมียวใหม่ สรุปชื่อเซิร์ฟนี้ ชื่อเซิร์ฟอะไรวะ ไม่มีกิจกรรมตอนกูถ่ายนะ อ่าครับเหล็กมือใหม่ครับ แล้วก็ดับราคาฝึกหัดก็ยังแบบขี้ไก่มาเห่ามาก สู้ดาบกูก็ไม่ได้ Affinity มันไปทำไมอะเอาไว้ขุดเหรอ อะไรเนี่ยข่าวอัปเดตถ้าไอ้ Hunger Game มา Survival Game แบบใหม่ สิบหก ผู้เล่นเร็วๆนี้ แคชช็อปความรวย ทำให้เซิร์ฟดูที่นี่ อัปเดตสัตว์ Hunger อัปเดต Hunger Game แล้วก็อัปเดต Hunger Game สอง Player แล้วก็เนี่ยบอสตัวใหม่ ชื่อสี ห้าสิบทู เจ็ดวัน เปลี่ยนชื่อ เก้าสิบทู สิบห้า วัน เร็วๆนี้ ไอ้เหี้ย อะไรกงมอน เก้าทู หนึ่งครั้ง อัปเดตเซิร์ฟ อะไรเนี่ย อะไร กันครับ เออเอา survival game ครับ ไม่เอา ไม่ชอบ ไม่ชอบความรุนแรง อันตรายอ่ะ อันตรายอันตราย อันตราย เออ เอาเอาใยแมงมุมไปครับเป็นขนแกะดีกว่า อืม นี่มุมมีไหนวะ จะว่าไปกูอัดมากี่นาทีเนี่ย ไปดูกัน ครับ อันนี้อัปเดตแม็กใหม่ครับ ก็ถือว่าสวยกว่าเดิมเยอะ เนาะ สิบหกนาทีครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ บายจ้า วู้